สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีถักกระเป๋า เป็นกระเป๋าจากริบบิ้นผ้านะคะ ริบบิ้นผ้าซาติน ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นริบบิ้นผ้าซาตินนะคะ หน้ากว้าง สองจุดห้า เซนนะคะ เข็มโครเชต์สิบมิล สีทองแบบนี้นะ สิบมิลนะคะ เริ่มต้นแล้วก็จะถักเป็นโซ่ ก็จะมีบิด อ่า บิดริบบิ้นมาด้านหน้านะคะ ทำเหมือนไหมพรมเลยแบบนี้นะ สอดเข็มจากด้านหลัง จะถักโซ่ทั้งหมด ยี่สิบห้า โซ่นะคะ พันไหมดึงลอด แล้วก็ดึงให้พอดีเข็มนะ ประมาณนี้ ถักโซ่นะคะ โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถักแบบนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า โซ่ พอได้ ยี่สิบห้า โซ่แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นความกว้างของกระเป๋า ประมาณนี้นะ ถ้าจะเอากว้างกว่านี้ก็ถักเพิ่มโซ่ไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะถัก X นะคะ ลงไปในโซ่ที่สอง จิ้มเข็มลงไป ถัก X นะคะ ดึงลอดนะคะ อันนี้ได้ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วนะคะ ถักไปนะคะ จนเกือบสุด สุดแถวนะคะ เหลือไว้หนึ่งโซ่ จิ้มลงไปในโซ่ทุกโซ่เลยนะ นะคะ ถัก X แบบนี้นะคะ ทุกโซ่นะ จนถึงตรงนี้เลยนะคะ เราจะเหลือไว้หนึ่งห่วงนะคะ ถักถึงตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ ห่วงสุดท้ายตรงนี้เราจะถักเป็น W นะคะ คือการถัก X ลงไปสามครั้งในโซ่นี้นะคะ X ครั้งที่หนึ่ง จิ้มลงไปที่ช่องเดิม ครั้งที่สอง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่องเดิม เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะวนมาด้านนี้นะคะ ถัก X ลงไปทุกโซ่ จะเหลือไว้ห่วงสุดท้ายนะคะ จิ้มเข็มลงไปนะคะ ถัก X ค่ะ จิ้มลงไปในโซ่นะคะ หนึ่งเส้นแบบนี้ ถัก X ทุกโซ่เลยนะคะ จนมาถึงตรงนี้นะ เหลือไว้หนึ่งห่วงก่อนนะคะ ถึงตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ห่วงสุดท้าย ห่วงโซ่สุดท้ายเราจะถักเป็น V V คือการถัก X ลงไปสองครั้ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือจบแถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่สอง แถวที่สองเราก็จะถักเป็น X นะ ตรงนี้คือ อ่า โซ่แรกนะคะ ขึ้นต้นแถวที่สอง ตรงนี้นะคะ เราจะขั้น ขั้นห่วงก็ได้นะคะ หรือไม่ขั้นก็ได้นะ จิ้มลงไปนะ จะถัก X นะคะ ถัก X ลงไปเลยนะคะ อันนี้เราจะไม่ได้ปิดงาน ไม่ได้ปิดงาน ไม่ได้ถักโซ่หนึ่งนะคะ ก็จะถัก X ลงไปเลยนะ มันจะได้ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ อันนี้จะขั้นไว้ก็ได้นะ มือใหม่ขั้นไว้ก็ดีนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ถัก X ลงไปทุกโซ่เลยนะคะ จิ้มลงไป ถัก X นะคะ ถัก X ทุกโซ่เลยนะคะ วนรอบจนจบแถว ถัก X ทุกโซ่นะคะ วนรอบเลยนะ ทุกโซ่เลย จนถึงตรงนี้นะ แถวที่สามจนถึงแถวที่สิบหก ก็จะถักเป็น X นะ อันนี้ก็ดึงออก อันนี้จะขึ้นเป็นแถวที่สามแล้วนะคะ ก็จะถัก X ลงไปเลยนะ ไม่ได้ปิดงานนะคะ ถัก X อันนี้นะคะ ถ้าเป็นมือใหม่ก็คั่นห่วงไว้ก็ได้นะคะ คั่นแถวไว้ อันนี้เราก็จะถักวนรอบ อ่า วนรอบไปเลยนะคะ ให้ได้สิบหกแถว ถัก X ทุกโซ่ อันนี้จะเป็นแถวที่สามนะคะ ค่ะ ถัก X แบบนี้นะ ถัก X แบบนี้วนรอบนะคะ จนจบแถว ถักวนแบบนี้จนถึงแถวที่สิบหก ค่ะ ได้สิบหกแถวแล้วนะคะ ได้สิบหกแถวแล้วนะ เราก็เริ่มนับจากตรงนี้เลยเนี่ยค่ะ หนึ่ง นับจากข้างล่างเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ อันนี้ก็จะได้สิบหกแถวนะคะ ถ้าเราไม่ได้ขั้นแถวแล้วก็มานับอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะได้สิบหกแถวเหมือนกันนะคะ อันนี้นะเราไม่ได้ปิดงานไม่ได้ถักโซ่หนึ่งนะคะ ก็จะไม่มีรอยต่อตรงด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะไม่มีรอยต่อนะ ก็จะเป็นเชื่อมกันแบบนี้ไปเลย ประมาณนี้นะคะ นะคะ ก็จะไม่มีรอยต่อ เพราะเราไม่ได้ปิดงานไม่ได้ถักโซ่หนึ่งนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วต่อไปแถวที่สิบเจ็ด แถวที่สิบเจ็ดเราจะถักเป็น สาม เอ็กซ์ เอ นะคะ ถัก สาม เอ็กซ์ เอ อ่าเดี๋ยวเราจะถัก X ลงไปก่อนนะคะ ถัก X ไปก่อนหนึ่งแล้วเราค่อยขั้นแถว ถัก X จะถักทั้งหมด สาม เอ็กซ์ เอ นะคะ อันนี้ หนึ่ง X ปุ๊บเราก็จะขั้นแถวไว้ ตรงนี้เป็นห่วงแรกนะคะ อันนี้ได้ หนึ่ง X แล้ว แถวต่อ โซ่ถัดไปนะคะ สอง โซ่ถัดไป สามนะคะ สาม เอ็กซ์ แล้ว โซ่ถัดไปก็จะถักเป็น A A คือการลดห่วงนะคะ จิ้มลงไปที่โซ่ถัดไป ดึงขึ้นมาแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็จิ้มลงไปที่โซ่ถัดไป ดึงขึ้นมาก็จะได้สามห่วงแบบนี้นะคะ พันแล้วก็ดึงลอดทั้งหมด อันนี้ก็จะได้เป็น A A A คือการลดห่วงนะคะ ก็จะถัก สาม เอ็กซ์ เอ จนจบแถวเลยนะคะ หนึ่ง X โซ่ถัดไป สอง X โซ่ถัดไป สาม X นะคะ เสร็จแล้วก็ A โซ่ถัดไปถักเป็น A พันดึงลอด ก็จะถักแบบนี้นะ จนจบแถวเลยนะคะ โซ่ถัดไปเราก็จะถักเป็น สาม เอ็กซ์ เอ นะคะ วนรอบจนจบแถวจะจบด้วย A พอดีนะคะ นะคะ ก่อนจบแถวเนี่ยค่ะ ก็จะจบด้วย A พอดี เสร็จแล้วเราก็จะถักปิดงานนะคะ ดึงลอดได้เลย ตัดไหม ดึงลอดออกมานะคะ อันนี้ก็ดึงออกมาได้เลย เสร็จแล้วนะ ต่อไปเราก็จะทำสายกระเป๋า เราจะต่อไหมนะคะ จากด้านนี้นะคะ ต่อฝั่งไหนก็ได้ก่อน อ่า ต่อฝั่งไหน ก็ได้นะคะ ฝั่งไหนก่อนก็ได้เนาะ แต่อันนี้จะต่อฝั่งนี้นะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กะนะคะ ที่อยู่ริมด้านข้าง ก็จะต่อไหมแบบนี้นะคะ จิ้มลงไปที่โซ่ถัดไป จิ้มลงไปที่โซ่ถัดไปอีกครั้งหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็ดึงรวบเลยนะคะ พันไหม แล้วก็รวบเลย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ริมตรงกลางพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็จะถักโซ่เป็นสายกระเป๋านะ ในคลิปนี้ก็จะถักโซ่ทั้งหมดหกสิบโซ่นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่น้ำหนักมือของแต่ละคนนะคะ ในคลิปนี้ก็จะแน่นหน่อยเนาะ ก็จะถักอยู่ที่หกสิบโซ่นะคะ ความยาวตรงนี้นะ หกสิบโซ่ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมา เชื่อมกับฝั่งนี้นะคะ มาเชื่อมกับฝั่งนี้นะคะ ก็ทำเหมือนกันกับอีกข้างหนึ่งเลย นะคะ ก็จะเริ่มจากจุดนี้นะคะ จิ้มเข็มลงไปนะคะ ตรงนี้ ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งโซ่ถัดไป ดึงขึ้นมา พอได้สามปุ๊บเราก็จะรวบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับแล้วก็ถักปิดงานนะคะ ในโซ่ นะคะ แล้วก็จะพลิกกลับแบบนี้แล้วก็ถัก ปิดงานนะคะ จิ้มลงไปที่โซ่หนึ่งเส้นอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ดึงลอดเลย แบบนี้นะคะ จิ้มลงไปที่โซ่ ดึงลอดอย่างนี้นะ ปิดงานจนจบแถวเลยนะคะ ก็จะปิดงานแบบนี้นะคะ ในโซ่ จนถึงตรงนี้เลยนะคะ จนจบแถว พอถึงตรงนี้เสร็จแล้วนะ แล้วก็จะปิดงานนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ปิดงานแล้วก็ตัดไหมได้เลย อันนี้ก็ดึงลอดออกมา ใช้เข็มเก็บไหมพรมนะคะ ร้อยเก็บ ดึงร้อยเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็มัด มัดสักสองรอบแน่นๆนะคะ เสร็จแล้วก็ร้อยเก็บ ร้อยเก็บเลยนะคะ ร้อยเก็บตามลายไปนะคะ ร้อยเก็บประมาณนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปผูกโบแบบนี้นะคะ ก็จะตัดริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ ก็วัดให้ได้เท่ากันทุกทุกอันนะคะ ตรงนี้เราก็กะได้เลยนะคะ เราอยากผูกตรงไหน ผูกน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็กะได้เลยนะประมาณนี้ ร้อยเข้าไป แล้วก็มัดนะคะ แล้วก็ทำตรงนี้ให้เท่ากัน ทำปลายให้เท่ากัน แล้วก็มัดก่อนหนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วก็ผูกโบได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถปิดงานได้อีกรอบหนึ่งได้นะคะ เพื่อ อ่า เพิ่มความหนาให้สายกระเป๋านะคะ เริ่มต่อไหมจากจุดนี้นะคะ ปิดงาน ปิดงานมานะคะ นะคะ ปิดงานมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ปิดลงไปที่โซ่นะคะ อีกรอบหนึ่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ อ่า ในคลิปนี้คือจะเพิ่มความหนาให้สายกระเป๋านะ ก็จะปิดงานอีกรอบหนึ่ง ด้านหลัง เราก็จะต่อไหมจากจุดนี้นะคะ แล้วก็ปิดงาน มาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหม ก็เก็บไหมนะคะ ประมาณนี้นะ นะคะ สายมันก็จะหนาขึ้นมานะคะ เพิ่มความแข็งแรงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ